NBT 11 ทีวีอีสาน
ไปดูเกษตรกรต้นแบบโคกหนองนาโมเดลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะที่ได้มีการเนรมิตให้มีการเกษตรแบบผสมผสานค่ะทั้งเลี้ยงปลากบ วัวหมูตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงติดตามได้จากรายงานค่ะ
เฮาเฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดผสมประสานงัวควายเฮาก็เลี้ยงสวนผักเฮาก็เฮ็ดแต่มันขายได้เงินแหน่เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆจ้ะขยันนั่นเพิ่นว่าบ่อดตายก็เลยเฮ็ด <laughs> ดิฉันนั่งบุญหลอมคนไหวค่ะเป็นเกษตรกรโคกหนองนาจ้ะตำบลดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารจ้ะ ก่อนสิมาเฮ็ดโคกหนองนาที่แรกก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะเฮาเฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดผสมประสาน งัวควายเฮาก็เลี้ยงสวนผักเฮาก็เฮ็ดน้ำสวนยางแน่เฮ็ดผสมประสานกันได้สิ่งหลายอย่างหมักพริกหมักเขือผักหยังปลูกไปเบิด เริ่มเข้าโคกหนองนาก็คือมีพัฒนาชุมชนเพิ่นก็ มาแจ้งว่าไปบ่ไปอบรมบ่ครับ ไปเบิ่งหันเด้อเจ้าเด้อก็ไป เพิ่นว่าให้ไปใส่ก็ไปไปก็ได้ความรู้อีดี มาเพิ่มขึ้นดีกว่าเก่า เพิ่นอบรมเรื่องเฮ็ดนี่แหละนี่เฮ็ดปลูกผักปลูกต้นไม้ต้นหยังมาปลูก คือเป็นหมากเป็นผลให้ก็เลยปลูกเฮ็ดไปนำเรื่อยๆนี่แหละ น้องนี่ก็ได้โครงการของโคกหนองนา พัฒนาชุมชนเพิ่นเฮ็ดพยายามเพิ่นอันนั้นให้แล้วก็มาเพิ่นก็มาจกมาหยังให้เพิ่นรถแมคโครมาจกให้ จกให้แล้วก็ได้น้องก็คือว่าเนี่ยเลี้ยงปลา ก็ได้ปลานี่แหละขายก็ได้อยู่ ได้น้ำเพิ่นอีดี เลี้ยงปลาปลาก็ได้ขายกบเลี้ยงกบ กบก็ได้ขายได้งัวควายเฮาก็มี เลี้ยงงัวนั้นเฮาต้องเลี้ยงงัวนั้นถ้าเฮาปลูกสวนนี่เฮาต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกฝุ่นหมูก็มี หมูก็เศร้าก็โต งัวก็เศร้าสองโต เอาขี่มันบ่ต้องขายโตมันก็ได้งัวก็ได้ขายขี่มันสอบละ50 บาทขี่หมูก็ได้ขายคือกันขี่หมูก็สอบละ60 บาท ถ้าว่าเฮาสิทาเอาแต่อย่างเดียวมันบ่ได้ ยางก็มีกรีดอยู่แต่หัก คือว่าแหน่บัดเทื่อมันบ่เป็นราคา เฮาก็บ่ได้อันนั้นมันบ่ได้ ซีเรียสหยังนะ แต่คือเฮามื้อนี้ฝนตกบ่ได้กรีดอีกอย่างเฮาก็เก็บของเฮาไปตลาด แต่ว่าเฮาอัน เก็บของไปตลาดมื้อนี้โอ้ยขี้คร้านเก็บกรีดยาง กรีดขึ้นกรีดยางก็ไหลไปแบบนั้น มีคนอยู่ในเฮือนนี่นั่นผู้เฮ็ดงานได้นั่น4 คนแบ่งกันไป ผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดน้ำงัว ผู้หนึ่งขึ้นไปยอดน้ำกรด2 คนขึ้นยอดน้ำกรดบ่ ผู้นี้ไปไถนาไปเวียกไปงานมันแบ่งกัน แต่หักร้านก็ไปโรงเรียน ก็มีดีหลายอย่างนะจ๊ะคือเฮาก็ไร่น้องนี่ ก็ไร่มาปลูกของเฮานี่แหละ แบบว่าไร่เบิดแล้วปูปลาหน้าหนามมันก็ไร่มาเบิดคู่อย่างเนาะ ความดูเฮาก็ไร่อาหารการกินเฮาก็ได้กินในน้องเฮานี่แหละเฮาก็บ่ค่อยได้ซื้ออยากกินกบก็ลงไปเอาอยากกินปลาก็มี อยากกินปลานิ่นปลาลูกปลากดก็ได้กินเฮาเอามาปล่อยใส่ไว้ อันโคกหนองนาเพิ่นก็มีโครงการเอามาให้เฮาก็เอาลงใส่น้ำกันนี่แหละเฮาก็ซื้อแถมแหน่ ใส่น้ำ เพราะอะไรให้ตืมกันเอาไปมาอันก็ได้เองมันออกลูกออกเต้าก็ มีความสุขจ้ะมีความสุขก็แล้วสันเฮาได้เฮ็ดแบบนี้เฮาต้อง ตื่นเช้ามาเฮาอยากมาเลาะโลดในสวนนี่เฮาก็ถือว่าเฮาได้ดีแหละซ้ำนี่ เฮาก็มีความสุขของเฮาในครอบครัวเฮาแบบนี้ มีเบิดกูสิ่งกูอย่างเนี่ยก็ เงินค้ำก็ มีบ่หลายก็พอได้ใส่ได้ซอยนี่ก็เอาละเอาตัวรอดยอดดีเพิ่นหากว่า ก็เฮ็ดไปตามเรื่องของมันเนาะจ้ะเนาะ